คือหน้าที่เป็น main page เนี่ยกลับขึ้นมาใหม่อีกโมยังตั้งข้อสังเกตเลยว่า
ตอนนี้โดโด้กำลังแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ
มันมีการคอร์รัปชันในระบบราชการหรือเปล่า เพราะว่าในเว็บ Pornhub เนี่ยมี
วันนี้
online gambling มีโฆษณาพนันออนไลน์เนี่ย
วันพุธที่สี่
มหาศาลมาก เพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในนั้นมันมหาศาลมาก
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เธอบอกว่า Pornhub เนี่ยคือองค์กรอาชญากรรมเลยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็แต่งตัวนะครับกำลังโปอยู่นะครับ
คนที่ไปโพสต์แล้วจะบอกนี่ว่าตัวเองเป็นใคร
แต่งตัวไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ตื่นสายนะครับ
ดังนั้นบางโบเคยยกตัวอย่างนะ สมมุตินะ สมมุติว่าคุณผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำปั๊มหรือว่าสถานที่ที่มันแบบข้างบนมันเปิดโล่งอะสาธารณะอะพูดง่ายๆเอาแบบนี้ละกันไม่พาดพิงสถานที่เขา
มีอะไรจะพูดไหม แล้วมันจริงอย่างที่พูดไหม ตื่นสายใช่ไหม
สาธารณะพอเข้าไปเสร็จปั๊บมีคนมาแอบถ่ายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว
รีบทำ อืม
แล้วเขาก็เอาไปโพสต์ใน Pornhub เลย
เดี๋ยวไปตักข้าว
พอมารู้อีกทีกว่าจะร้องเรียนไปกว่าจะมีการลบ
เร็วดิเวลาเดิน
มันก็แฉสร้างความอับอายไปถึงไหนต่อไหนแล้ว คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาฆ่าตัวตายกันมากี่คนแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นพี่โบมองว่าปิดๆไปเลยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ